อันนี้มันตัวบุ๊คหูซื้อของมันเนาะซื้อของมันมัน,มนยังหูเฮ็ดยังหูมันเป็นเห็ดน้อยๆบางๆแน้วนี่นะผู้ชมมันจะคล่ไข่ขึ้นออกมาหมูเห็ดหูหนูได้แล้วได้แล้วได้เฮากินแล้วอู้ดูคานผู้ชมอู้เก่งมากเลย สบายดีสบายดีทุกคนเนาะยินดีตอนครับขอสู่ซองมโตอาขาโกมื้อนี้กะกลับมาพบกับเมโตเซนเก่าเซนเคยทั้ง z o เพิ่มเติมก็คืออ่าเมนซ้วงโควิดระบาดอีกหอบที่สามเนาะก็เลยว่าอ่าเลี้ยงการซุ่มเซลเลี่ยงการซุ่มนุม่มพัวพันสังคมเนาะช่วงนี่คือเมนสวงที่แบบยูคนเดียวทั้ง z o แห้งได้แห้งดีเนาะก็คือ เป็น่วงที่โควิดระบาดขั้งที่สามเป็นขั้งที่ให้แฮงกว่าสองขั้งที่ผ่านมาเนาะแล้วโบเกลแมนคองอันดับสองของสงปโปลาวทมชมอันดับหนึ่งก็คือนะครหลวงยังจันเนาะอันดับสองตอนนี้ก็คือแขวงโบเก้ลก็คือแขวงเซมิโตกำลังดำรงชีวิตและก็เป็นแขวงที่บานเกิดมืองนอนของมิโตเนาะเมือ่อนี้กันเลยว่าพาทุกคนมาเผดเผยมา ข้าผู้ข้าปลาลงห่วยกับตัวอีกแล้วเนาะก็คือทุกคนสังเกตบอกตอนนี้คือโดอยูส่วนยางเนาะส่วนหยางนลยจะเป็นส่วนยางนอ้องผู้ชมเนาะส่วนยางของตัวเองเนาะเจ้าเมื่อนี้ก็คือตัวพาทุกคนมาส่วนยางมาโชกอของปลาของกินของยูเนาะเพื่อลีกเลี่ยงการไปพบปะสร้างสารรค์กับหมู่เพื่อนเนาะเพื่อลีกเลี่ยงการยูความกันกับหลายๆคนเนาะ ก็คันหาช่วงนี้อยู่คนเดียวได้ก็อยู่คนเดียวไปเป็นการดีที่สุดเนาะมนะีชมเนาะแล้วตอนนี้ก็คือมตัวกบุกหน้าซอกหาอ่าเพชรเนอะมีตัวมาศอกเพชรนะําตัวเมื่อนี่นะตัวไม่ได้มาคนเดียวเนอะมีตัวก็มากับอาแล้วก็มีหลานน่อยคนหนึ่งเนะาะอาคือกําลังไปมัดงัวเนาะเพราะว่าเฮาเอา,เอางัวมาพ้อมเนาะ งัวของอาที่ไปปล่อยอยู่ป่าเขาเจ้าเลี todas, <soci eth concept> <ps. livres ain. dishes together> ้ยงอยู่สวนนมบุเมนบุเมนไปปล่อยปลาสะชายเนาะเขาเจ้าล้อมหัวน้ำสมล้อมหัวอยู่สวนของเขาเจ้าแล้วก็เลี้ยงท่านแต่ว่าเนื่องจากว่าเนื่องจากว่างัวเพิ่นบุสบายนะเจ็บเป็นบาดเป็นแผลน้ำสมก็เลยว่าเอากลับมาเลี้ยงอยู่เมือนเนาะหาสาอยู่เมืองนะก็ พวมมาเนาะพวมยางพวมเจียหลานพวมจมมาเนาะจมว่าหลานพนักอ๋อเหรอว่าปตอมาอะมรบุณีมันเรื่องปตอเนี่ยคนละเจ้อเลยดีเจ้านี่คือเห็ดของเขาเยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้ไม่รู้ว่าชื่อของชื่อของมันเรียกยังไงนะ นี่จะมีเป็นเฮดหูหนูก็มีทงสมเนี่เเฮดหูหนูนี่เฮดหูหนูเป็นช่วงโควิดเดนเนาะเขาก็เลยว่าเลียเ่ยงกันยุ่งวมกันกับหลายๆคนเขาก็เข้ามาผู้เข้ามาปลาผู้เดียวเนาะอันนี้จะเป็นต้นของอยางพาราทงสมมันล่มเนาะแล้วก็มันจะมีเฮดขึ้นมา มีตุ๊ดดงอวเโยยลเยมอไงต้องคุกเวยเยนนา็เห็ดอันนี๋ยเราอันนอ่บาาไมี่เรเอ๊ที่ฉันว่าก็ผเหล้าเนี้ยีสิหาเรือยีสิบฮากุมยี่สิหกเเลช็อปใส่ยักวาคนรอ้ยเริกาช่วงเห็ดเนาะชมเนาะอยู่ป่าเขาปลเองเนาะเขาจะเข้าโพเข้าป่านนี่บลาอ่พหรือบุขึ้นี่สิบขึ้นี่ เป็นซวงเห็ดเนอะตอนนี้คืออ่าว่าเป็นซวงเห็ดแต่ว่าหลังจากที่ซักเข้าหายเลาะค่อนข้างน้อยลงเนอะละหโฮชักกะขาหน้ามันนูปิวแม่เดง๋ยกาจีแม่ไม่มัิเเหมือน มีก็มีมีส่วนน้อยแต่ว่ามันจะบ่งงามเนาะตอนนี้คืองานแห้งผสมเพ็ดอันนี้มันตัวบุ๊กหกซื้อของมันนี่หว่าถ้าตูงเมียเห็บเยอะมากโอ้เชี่ยโลไม่โลขนอมะซื้ออะไมเโลมามึบยึงอะล่ะอืมอันนี้ค้อนข้างบูดไปนิดนึงคุณสมถลอกกูน่าเหมออน้กันแต่เยอะมากเลยอันนี้เป็นคุณอาที่อาเมื่อเคยไปใส่กับแบบนกกระพาเนาะ เป็นน้องสาวของพี่พ่อ,อู้เห็ดหูหนูมาดูสิคะอะพี่น,น,นกขั้วเหรอวะเจอมากเล,โล,โล,โลย้ยนี่จะเป็นเห็ดหูหนูเนาะตัวเก็บดีกว่า่รงนี้มีตัวก็เก็บซาตากแดดท,ทุกมือทอุกมือ่นสม ดำตัวคิงดำหมดแล้วเนาะหน้าล่าหน้าแหล่หน้า,นา,นา,นาดำแต่มันก็จำเป็นเนาะเพราะว่าเป็นช้วงโควิด d ด y เราจะไปใส่กบ,บูสร้างไปเนาะมีเห็หนึ่งเห็ดก็เห็ดไปเห็ดไปอันนีวก็จะเก็บเนาะขั้นถา่ายหูวซื้อของเห็ดอันนี้อ่บอกมีตัวเดร์ทำโซม ตัวบุหูสื่อเห็ดตัวนี้เนาะเล็บมือก็ค่อนข้างดำเนะ <c oughs> าะค่อนข้างแหลบเพราะว่าซวงนี่คือเห็ดเวียรลายท่านผู้ชมเปนตัวตากแดดมืดมืดเลยช่วงนี้นะต้องเก็บสาสวยไหมขวาาดสาเดดเนาะตากแดดตากฝุนยังมาสู้กับไฟห่อนๆเพื่อจะขวาซสาอีกเนาะ อาแบาค่อนข้าขง,ขง,ขงบูดลายแล้วนะโอ้เสียดายแท้ๆมันบูดมันบูดเมิดทำ้งมสมบูดลาย กิ้งไม้หลายแหง้งแต่ว่ามันค่อนข้างบูดแล้วแต่เาก็จะเลือกเอาโตัที่ยัางงามยังกินได้เนอะอ,ออ้หรืออสิเยอะมากคือของมันเป็น,นยังเฮ็ดยัยงมันเป็นเห็ดน้อยๆบางๆแล้วนี่นะคุณตุกมันจะคล้ายๆคือดอกไม้นะน่ช่วงโควิดก็สิป,ประมาณนี้สมใส่ชีวิต คั้งถ่ายเป็นยูดอยนะนี่ยูดอยคือโตเนาะแต่ชีวิตแต่ธรรมดาสามปกติตทุ่มเพราะว่าอ่ายูเขตมิดโอยูไหนยังบูมาหอดเถื่อเนาะแต่ว่าโควิดระบาดตอนยูอ่าตัวเมืองเนาะก็ะคือตัวเมืองห้วยทรายนั่นเองแต่ว่าหา้วยทรายมาเมืองเมืองก็ร้อยกิโลเนาะทุ่มเนาะหูหมูเขตหูหนูหนูหนูห,หนู ไผ่มีส่วนอย่างพลานไปซกไปซอกเก็บเห็ดตัวนี้มาได้เลยเนาะคาถาก,กิ้งใหม่ของอ่าอยางพาาหักแมนมันจะออกนะน,นี่เลยทั้งหมหักล่มนน,นี่เนาะตัวก็จะเก็บหูหนูชอบกินเห็ดหูหนูมากเลย โอเคทุ่ผู้ชมตอนนี้มีตัวกากับปลาเนาะแล้วก็ลานก็ออกมาเส้นทางทุม่มส้มกว่าส่วนยางมันอยู่แปะกับเส้นทางบูดเจ้บูดเด็กหน่อยดินขี้ดินเนาะตอนนี้คือตัวพาทุกคนมาเอาเงาะปลาท่านผู้ชมเยอะมากเนี่ยแต่ว่ามันต้นสูงเนาะแล้วก็มุดส้มล้าหลายคือหมากล้านลายท่านผู้ชมเห็นบ่ เป็นบอไล่าลาย,ลายแต่ว่ามันจะยังสีเหลืองๆเนาะแล้วก็ต้นมันสูงสูงนุ่มสมไล่ลาย,ลายมันตกันเลยว่าสวนอามาเอากินหน่อยนึงเนาะ<ม>นี่คือวิธีของอาเนาะพาไม่เพื่อจะหักหมกงอมาให้เขากินเนาะคือมาซิวซิวอยู่ป่านี่แหละมุสมอยู่สวนเนาะ อยู่แปะทางเส้นใหญ่นี่เลยเนาะอันนี้จะเป็นทางที่ไปบ้านเชียงดาวไปเมืองลองได้เนาะทางตรงนี้ไปลมันท้าดได้มไปพม่าได้เนะาะน,านี่โอ้ใครมาดสมเหรอหนาหางมุดสม,ม,ดสมนี่อย่างไงมุสมนี่คุณอาก็กำลังพยายามนะคะที่จริงหมากล่าหลายคุ้สมตัวเนื่องจอากมันยังเป็นสีเขียวเนาะเบิ่งไม่ค่อยเห็นปานได ยังน้อยมันก็กลายเป็นสีเหลืองซื่อๆเนาะยังเขียวๆอยู่เนาะได้เลยแต่ว่าต้นมันสูงนะผู้ชมปูสักเอาเอาลงเนาะเราะว่าต้องเพิ่งไม่แล้วนี่แดดจัดร้อนจัดนะคะผู้ชมตอนนี้คุณอาก็ใช้ความพยายามหนักมากนะคะผู้ชมเพราะต้นมันสูงมากนะคะเฮ้ยกระย่าแมวโห โอ้เก่งจริงๆเก่งจริงๆเก่งจริงๆนี่ได้แล้วได้แล้วได้เฮากินแล้วโอ้ดูค่ะทุกผู้ชมโอ้เก่งมากเลยโอ้นี่ค่ะถ้าทางจะเปรี้ยวน่าดูนะคะนี่โอ้ได้อีกแล้วค่ะ ทีเลยทมู้มหมักเงาะปลาที่อาเอาเมื่อกี้เนาะก่อนจี้ได้มาเนาะนี่กับโบเมนเรื่องงานเนาะต้องใส่ไหมในการเอามาในการบิดลงมาเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เรามาเก็บเห็ดเนาะเราเก็บเห็ดแล้วแล้วก็มีตัวก็เลียวลงมาแล้วก็เห็นว่าหมากหลายเนาะมีตัวก็เลยสสวนอามาเอานะเพราะว่าแต่ละปีนี้ต้นตัวนี้นะมากลายหลายเนาะอยู่แปะทางเลยขันคติผู้ใดไกลไปไกลมาสามารถเอากินได้เนาะอยู่แปะทางเลยทมส้มอย่างนี้ ี๋ยวจะลองซีมให้เบิง่งททาทางจะเปรี้ยวนะคะเปรี้ยวมากด้วยคะ่ะแต่ว่าอากาศฮอนๆน,นี้คะ่ะก็กินส้มแล้วนี่เพื่อให้มันแบบลดความร้อนนะคะเดี๋ยวจะลองกินม,มั้งพี่ส้มตะพดตะเรือ แห้งลำผู้ชมเบิ่งจะเปลือกของมันนะมึอตาบุกขึ้นเลยเดี๋ยวไอพี่นี่ก่อซิประมาณนี้เนาะมันขอดอกกลับบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวจะเข้าบ้านเลยเนาะด้วยมอเตอร์ไซค์สร้างฟันเนาะเพราะว่าแดดแหงไก่ตอนนี้คือห่อนแหงจิสลบลำผู้ชมพบกับมือสุดอีพิธต่อไปบ๊ายบายสบายดีสบายดีสบายดียดมือสุดคนบ๊ายบาย